ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมในเกม Ultimate Tower Defense ซึ่งเป็นเกมใหม่ หรือเปล่าหรือมันมานานแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ผมเล่นมาเวล24แล้วนะ ก็วันนี้เนี่ยเรานั้นก็ผมจะมา รีวิวตัวละครนิดๆหน่อยๆแล้วก็สอนวิธีการเล่นเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยผมจะรอสุ่มเกมตรงนี้นะทุกคนเพราะผมเก็บ gem ได้150 gem พอดี ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะทุกคน เอสคานอก็ไม่อยากได้ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเล่นคร่าวๆเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Infinity Mode ต้องใช้เวล15ผมซึ่งผมเข้าได้แล้ว แต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปเล่นเลยทุกคน แล้วก็ตรงนี้ผมจะเป็น Tower Shop นะ จะเป็นการซื้อตัวละครนะผม แล้วก็ไม่ใช่ซื้อดิสุ่มนะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมี Inventory นะผมที่ตัวละครเกมนี้สามารถ marker ได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยมีตัว mark เท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ผมจะเป็นตลาดมืดให้ทุกคนซื้อตัวละครด้วย gem นะทุกคน ก็เป็นอะไรที่เอฟเฟกต์มากส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดตกปลานะทุกคน ซึ่งเราก็ตกปลาไปมันมีโอกาสได้ตัวละครเลยนะ เห็นไหมทุกคน แล้วพอมาถึงตรงนี้คุณก็กดกดไปครับผม นี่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  นี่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  นี่นี่ ได้ jellyfish เจลลี่ของแท้ส่วนตรงนี้ก็คือจุดในตำนานที่เกม Tower Defense ทุกเกมต้องมีทุกคน จุด AFK นั่นเอง เดี๋ยวตกปลาต่อ คือผมจะรอมันรีทุกคนแล้วผมก็จะสุ่มนะเผื่อผมจะได้ตัวดีๆ หรือเปล่า ก็รอให้มันเข้าไปแบบนี้ทุกคน นี่เหี้ยว โอเคมันขึ้นมาละ คือตกปลาเนี่ยเราสามารถได้ตัวละครโหดๆแรๆได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งผมไม่เคยได้เพราะว่าดวงผมมันเกลือ ไม่ใช่เกลือธรรมดาเกลือมาก clownfish ปลาตัวตลก GG เดี๋ยวมันเหลือกี่นาที มันเหลืออีก1 นาที 30กว่าวิ ระหว่างที่เราก็ ตกปลาอยู่ริมตลิ่งไงทุกคน ตกปลาต่อไป ตกปลาตกปลาตกปลา เข้าใจความรู้สึกของชาวประมงแล้วทุกคน โอเคก็จะติดมันทั่ว ดึบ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  ดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ กระดึบตกปลาตกปลาสิไม่ ปลาน่าจะหนักด้วย dogfish ซึ่งเราก็จะได้ตังค์มาหลังจากตกได้ครับผมเราก็จะได้ตังค์เอามาสุ่มนะฮะ เดี๋ยวเหวี่ยงใส่บก ได้ไงครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเราก็จะได้ตังค์มา450นะ ถ้าเราตกไปเยอะๆทุกคน ซึ่งก็แบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูนี่มันเลียงอีก34วิ yes นะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคลาส Infinity Mode ครับผมแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น Classic Mode นะเอาไว้ผ่านสตอรี่อะไรนะทุกคน ก็อาจจะมีประมาณนี้สำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมจะมาดูกันว่า150ตัวต่อไปมันจะเป็นตัวอะไร8 17 16 15 14คือผมไม่ซื้อแอนนี่ทุกคน ส่วนตอนนี้ใน spin ก็กำลังจะรี9 8 7 6 5 4 3 2 1รี spin เฮ้ยฟัฟฟี่เกียร์สี่ ก็ดูดิ ตัวอะไร โอ้แมน แซม <laughs> แล้ววันนี้เขาไม่ได้รีวิวนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากได้ตัวพวกฮีโร่เท่าไหร่ในมาเวลเพราะผมไม่เคยดูมาเวลอะทุกคน เข้าใจไหม ทำไมไม่เคยมีตัวดีๆเจลลี่ฟิตทุกรอบเลยปะโถ เจลลี่ของแท้ คือถ้าได้ฟัฟฟี่นี่ก็น่าจะดีใจมาก สุ่มสักรอบหนึ่ง อูเดกู I love everything ดูดิ ซึ่งเซตของผมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูครับผมในโหมดInfinity ซึ่งเราก็เอา City นะฮะสำหรับเริ่ม เข้าไปแล้ว Teleporting อย่างช้าเลย ปรบมืออย่างช้า มันช้าแบบนี้ คนสร้างเกมตอบผมหน่อย ทำไมมันช้าแบบนี้ โอเคเข้าแล้วทุกคน Ultimate Tower Defense ซึ่งผมต้องดูให้ได้ว่า ผมจะได้ตัวดีๆไหมสำหรับชาติปางก่อนนี้ Player Data Full Load Full Load ซึ่งผมจะเลือกเป็นโหมด normal ซึ่งตัวแรกที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นนี่เลยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนนายอย่าเพิ่งหยุดเรียบร้อยก็คือออไม้เนี่ยเกมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าท่าโจมตีนี่ไม่หลากหลายทุกคน ก็คือแบบมีแค่ท่าเดียวออไม้เนี่ยผมมาครั้งแรกเนี่ย damage ก็คืออยู่ที่ประมาณ200เท่าไหร่นะ240อัปเกรดขั้นต่อไปผม damage จะเป็น300นะฮะ นี่ปุ้งกันโก้คัน ปุ้ง มันชอบหลุดอะเกมเนี่ย แล้วดูมันหลุดสิ น้องคิลลี่จัดการมัน คูลิชูลุมองชูคู่กี แล้วก็อัพต่อไปครับผมขั้นต่อไปอุ๊ยตังไม่พอสวยแล้ว ขั้นต่อไปครับผม damage อยู่ที่600นะทุกคน600ว้าวแล้ว defense เราว้าวว้าว ก็น่าจะเริ่มง่ายแล้วนะทุกคนเพราะว่าออไมของเรานั้นมหาเทพแล้ว ซึ่งเราก็กดไปเลยทีชิง auto skip นะทุกคน ฐานน่าจะโดนเก็บหนักอยู่เหมือนกันหนักไหม ไม่ใช่ทีเดียวตายที่เก็บเล็กนะ โอ้โห ก็ใช้คำว่าไม่หนักไม่ได้ทุกคน ออไม้ขั้นต่อไปใช้1,000เลยเหรอเช็ดอย่างเยอะออไม้เอาน้อยๆหน่อย ตีมัน คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะสำหรับแบบนี้ ซึ่งมันก็หลุด อย่างชอบ แล้วเราจะอัพแล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวเอสคานอไปด้วยเอสคานอเนี่ยขั้นแรก damage ก็ วายดูด เดี๋ยวผมต้องเอาตัวนี้ให้มันตายก่อนอะเร็วๆเอาไปเลยนินจาในเกม Fortnite ซึ่งโอ้มันหลุดอีกแล้ว มันหลุดอีกแล้วแล้วผมจะรีวิวนินจาในเกม Fortnite คือตัวนี้ผมไม่รู้มันคือว่าตัวอะไรนะแต่ผมสุ่มได้ก็น่าจะดีอยู่ แผ่ว มาอัปเกรดออไม้ต่อทุกคน อัปเกรดขั้นสุดท้ายอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมออไม้ครับผม damage อยู่ที่ 1,000 นะคือมหาแรง มหาตกรรมแรงเราไปอัพตัวนู้นบ้างดีกว่าทุกคนตัวนี้เนี่ยก็ผมไม่รู้มันคือตัวอะไรนะซึ่งมันชื่อว่า Dead blah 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 อัปเกรดไปครับผมขั้นแรก ว้าวขั้นแรก เพิ่ม damage แต่ตัวนี้ damage จะแรงมากเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้คือออไม้เราเนี่ย ทิ้งขว้างจัดๆซึ่งเราก็อัปเกรดตัวนี้ต่อผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่โหดนะทุกคนอัปเกรดต่อไปครับผม damage อยู่ที่700นะฮะ เก็บเท่าออไม้เลย อัปเกรดต่อไป damage อยู่ที่1,400นะทุกคน ชื่อแรงมากเลย แรงกว่าออไม้ผมอีกนี่แกเป็นโกขัน ซึ่งตัวนี้นี่ผมไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรนะแต่ก็น่าจะมาจากมาเวลแหละ หรือว่าหมาเวลไม่ใช่นะมาเวลถูกแล้ว ส่วนคุณออไม้ของเราตอนนี้นี่คือแบบ เก็บไม่ เย็บแล้วครับงานเขาเรามา อัปเกรดขั้นสุดท้ายกันเลยสำหรับออไม้ ว้าว ตังค์ไม่พอทีอัปเกรดขั้นสุดท้าย damage อยู่ที่ 2,258 DPS คืออะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้เล่น แล้วเราก็ค่อยไปอัปเกรดกับไอ้มือ sniper ระดับโลก WWE ที่ตีอย่างช้าตัวนี้ทุกคน ไม่อย่าหลุด เปี้ยงแหลกไอ้โกขัน ซึ่งเราก็จะ sell ตัวนี้ไปแล้วก็จะมาลง เดี๋ยวนักมวยปล้ำ WWE ใจเย็น นักมวยปล้ำ WWE ยิงนักมวยปล้ำ WWE ไม่ ตัวนี้มันตีช้าเกินไป ไม่นักมวยปล้ำ WWE เขาจะหลุดแล้วทุกคน ไม่ sell ดิ sell ไอ้หนุ่ม ขายไม่ได้ ขายหนุ่ม เอาออไมตี้เราออกมาเอาไม้อัพตีมันตีมันให้ตายตีมัน เอ้ยยิงมันเอาไหมไม่เอ็งทำอะไร คือโอเค mission fail dude <laughs> ตายอย่างน่าอนาถโอ้โห เราไม่เคยรู้สึก depressing ขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมา ซึ่งรู้สึกว่าผมต้องไปแบบใส่โค้ดหน่อยแล้วทุกคน เพื่อจะตามหาฟลัฟฟี่ แล้วก็ผ่านด่านนั้นให้ได้ ดูสิฟลัฟฟี่โอกาสออกมันเท่าไหร่ 0.1% ได้เวลา ตืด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 ใส่โค้ดทุกคน มา ดูดิมีโค้ดอะไรบ้าง นี่โค้ดไลท์อะไรก็ไม่รู้ นิ่งเลยคินไลท์ก็ไปหาโค้ดใส่ได้ดูทุกคน มา ใส่โค้ดเลย โค้ดชื่อว่า 100K ไลท์เรียบร้อยได้ 2,000 โกทุกคน มาดูจีเราจะได้ตัวอะไรบ้าง ว้าว ไม่ได้พระแสงเลเซอร์อะไรเลย วีกู ว้าว I hate you เดกู I hate you เดกู ไม่มีลูฟี่ออกมา spin ให้เราภาคภูมิใจทุกคน แต่ไม่รู้หินฟิสโตน ใช่ไหม ขอให้ลูฟี่ออกมาได้เราได้ภาคภูมิใจเถอะ ขอร้อง คนสร้าง ทำร้ายจิตใจเรามากเกินไป ขอเถอะนะ spin นี่ขอให้มีลูฟี่ผมมาเห็นผมก็ดีใจแทบตายอยู่แล้ว ไม่กองทัพดีกูโอ้โห ความเกลือนี่มันอะไรกัน mark ไปเลยทุกคน mark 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 แล้วก็ mark เดกุ mark 3ควรดีใจหรือควรเสียใจ ควรเสียใจสิ คือแบบมันมีคิระโยชิคาเงะจีจีซันไซ โมริโอโจเรดิโออะไรของมันก็ไม่รู้ ซึ่งเราจะไปตกปลาที่ริมตลิ่งทุกคนเผื่อเราจะได้ของดี เหมือนใน YouTube เขาทำกัน ปลาไม่ขึ้นเบ็ดสักที โอเคติดละ กว่ามันจะติด นายเป็นใครอ่ะเพื่อน ทำไมรู้ล่ะแต่ที่รู้ฉันเกลือ เกลือมากเลยอ่ะ บอลลูนฟิต อยากเอาปืนยิงตัวใจ เกลือเกลือทั้งนั้น ทำไมรู้สึกว่าวันนี้มันเกลืออย่างเลย ใช่ไหมเพื่อน เพื่อน อ๋อลืมไปไม่ได้เล่นไหม ตกไม่ได้แล้วเดียว ตกติดแล้ว ผมจะลองฝึกไว้คือผมจะกดจึ๊บจึ๊บไปแบบนี้เรื่อยๆเว้ยทุกคน แล้วพอปลามันติดเบ็ดเมื่อไหร่เผื่อเราจะได้ตัวดีๆ ได้ clownfish ปลาตัวตลก โค้ดเพิ่มสิครับรอพระแสงอะไร คือเราอาจจะได้ฟัฟฟี่ไงทุกคน ลูวี่อ่ะลูวี่ นี่กี่ไลค์ก็ไม่รู้ ใส่เข้าไป เข้ามาในเกมแล้วกดเข้าไปที่ทวิตเตอร์เลย60ไลค์บ้าบอ อินไว้โค้ด GG ว้าวอย่างชอบเลย ว้าว ฟิลนารูโต confirm 2ไปเลย ผมจะหลับตาสุ่มนะทุกคน ผมไม่รู้ผมจะได้ตัวอะไร ผมไม่รู้ โอ้ดีกูในตำนาน ฉันไม่อยากได้นาย คือจริงก็จะมีทักพวกแบบ win 12 map อะไรประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบ win 24 map win 21 map อะไรก็ไม่รู้ของเขานะทุกคน ซึ่งผมอยากรู้มากเลยตรงนี้มันคืออะไร คืออะไรอ่ะ player 3 max is more home behind อะไรก็ไม่รู้ขี้เกียจอ่าน เดี๋ยวผมจะคลิปนี้นี่ก็อาจจะมาตกปลากันเฉยๆทุกคน ฮ่าไม่มีอะไรแล้วมั้ง ปลาไม่ติดเบ็ดสักทีปะโต ลืมไประหว่างตกแล้วมันตกไม่ติดประแสงอะไรดิ ได้ dogfish ปลาหมา ชื่อว่าปลาหมาเนี่ยนะ dogfish เคยได้ยินแต่ catfish มาเถอะ ตกมา8 ครั้งแล้ว GG ไม่แน่เลยเลย ปับ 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 ปับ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  ปับ เข้าไปที่แล้วเวลาไว้ทำไม เฮ้ยเราเจอแชงคูด นี่ไงในที่สุดปลาที่เรารู้จักเข้ามาทุกคน catfish ปลาแมว มันไม่มี stop fish เหรอ คือมันมี catfish แล้วมันไม่มี stop fish เหรอทุกคน เออ เออเออเออตกปลาตกปลาตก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  อะไรเนี่ย clownfish ปลาตัวตลก เดี๋ยวผมจะลองหลับตาสุ่มอีกรอบนึง เมื่อผมไม่หลับตาแล้วโอ้ไม่มีลูฟี่มาให้ชมเชย อ๋อดีกู โอ้สแมัชผมไม่ตายเลย เออ เออ Mark 3 Mark 4แล้วเนี่ย มันมีอะไรที่มันได้อะไรเยอะๆบ้างเนี่ย ว้าว ว้าวผมยังชอบเลย เกมนี้มันเป็นเกมที่ทำให้ผมรู้สึกปวดหัวกว่า All Star อีก ตกปลาต่อดีกว่าเฮ้ยเราตกปลาใกล้ๆแชงเราอาจจะได้แบบ ความโชคดีเพิ่มขึ้น 50% อะไรประมาณนั้น บัดโทโท นี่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 โอ้ยหมดพลังโอ้ยหมดพลัง Catfish มันจะมีแบบหรือว่าเราต้องไปยืนข้างบนนี้ดวงเราถึงจะดีมาดูกัน เราจะตกได้ลัฟฟี่ไหมเนี่ย ตกได้ลัฟฟี่ ตกฟาร์มตังมาเถอะทุกคน น่าจะไปหวังเลยในเกมเนี้ย <laughs> ไม่เคยมีอะไรดี ว้าว clownfish แบบนั่งตกปลาเฉยๆ เกม คือวันนี้เนี่ยก็จะแจกโค้ด All Star ด้วยนะ ฮะทุกคนเป็นโค้ดใหม่ฮะ เพิ่งปล่อยมา 2-3 วัน แต่ขอตกปลา นี่คลาวฟฟิต ยิงไม่ตายเถอะ โอเคทุกคนเรามาแจกโค้ด All Star กัน เนี่ยกด leave เกม นี่เราก็ได้เวลาไปแจกโค้ด All Star แล้ว ซึ่งโค้ด All Star ก็เป็นโค้ดที่ได้150เพชรนะทุกคน ก็ได้ไม่เยอะ แล้วก็ไม่น้อย หรือว่าน้อย น่าจะไม่น้อยนะทุกคน น่าจะเยอะอยู่ มาได้เวลาเข้าไปที่ All Star กันแล้ว ไหนครับ All Star อยู่นี่ไง กดเข้าไปเลย เลื่อน เลื่อน เลื่อนแบบแหลกๆ กดเข้าไปหนึ่งกระติก โอเค ซึ่งโค้ดที่เราจะมาแจกก็คือโค้ดที่เพิ่งอัปเดตมาไม่กี่วันนี้ หรือว่าอัปเดตมานานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้ๆคือมันเป็นโค้ดใหม่ ลองจากไอ้โค้ดอะไรก็ไม่รู้ นะทุกคน มาก็โค้ดก็จะเป็นโค้ดนี้เลยครับผม ไหนเดี๋ยวผมเปิด โค้ด yellowsix Yellow แล้วก็ six นะครับผม SIX แบบนี้เลย ซึ่งมันก็จะได้ 150เพชรซึ่งผมไม่ได้เพราะว่าผมใส่โค้ดไปแล้วนะ แล้วก็เราไปสุ่มกันทุกคน น้องคลัวคลัวโกซัมมอนก็ไม่มีอะไร แล้วเราก็ไปสุ่มกันเล่นๆนะทุกคนนะสุ่มไปเลย นี่เราก็จะได้วิดีโอดัตแล้วเราก็จะเกลียร์พอเราเกลียร์เราก็จะหัวร้อนนะทุกคน เดี๋ยวไปดู task นี่มันมี task อะไรบ้าง นี่มันมีอะไร unit อะ collect 50 unit GG easy อันนี้ evo นะทุกคนอ๋อโอ้ว้าว ซึ่งก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย